ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาที่ ศาลอากงสองเก้าหรือว่าศาลปู่เจกนั่นแหละครับท่านผู้ชมเพื่อว่าเอา ดอกไม้ธูปเทียน หรือว่าเอาขันบายสีมาเปลี่ยนให้ อากงครับผมแล้วก็อีกอย่างก็ มี เอฟ ซี เพิ่นได้ร่วมบริจาค เป็นชุดเสื้อผ้าครับผมรองเท้า เป็นสีละครับเอามาให้บ่ว่าน้องเพชรหรือว่าอากง หรือว่าปู่เจกนี่แหละครับผมนี่ครับก็เป็นดอกไม้แล้วก็ยายบัวก็ถือไปอีกครับเป็นน้ำส้มน้ำหวานมื้อนี้ก็เฮาก็จะได้มาเปลี่ยนเป็น ขันบายสีนะครับผมขันบายสีเพราะว่ามันก็เป็นเก่าดอกครับตั้งแต่ขึ้น ตั้งแต่ปู่เพิ่นขึ้นศาลพุ่นครับผม บัดนี้ก็เลยพอเที่ยงได้ถือโอกาสนี่เอาเป็นขันบายสีมาเปลี่ยนให้เปลี่ยนดอกไม้ดอกหยังแล้วก็จะไหว้ อันน้ำส้มน้ำแดงพร้อมครับผมเดี๋ยวนอกรถก่อนครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาไปเบิ่งทางอยู่ที่ศาลปู่เจกเลยครับว่า มื้อนี้ยายบัวได้เอาหยังแหน่มาเปลี่ยนให้อากงสองเก่าครับผม
ไม่ได้
ครับผมอากงมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี ทั้งช่องสตาร์ดา channel หรือว่าช่องไอสตาร์ channel เพิ่นได้ร่วมบริจาคเป็นชุด ชุดสีขาวครับ อันนี้ของคุณอุไรพรหมอุบลครับ คุณแว่นนั่นนั้นวงเล็บแว่นว่าสั่นสงสัยซื้อเหรียญเพิ่นครับซื้อแว่น คุณอุไรพรหมอุบลวงเล็บแว่นนะครับ มาจากกทมนะครับท่านผู้ชม จะเป็นชุดครับเป็นชุด เป็นชุดสีขาวนี่ครับก็จะได้ห้อยชุดสีขาวนี่มีสองชุดหลักงวดก่อนนี่ก็มี เอฟ ซี เพื่อนเอาถวายมาให้อีกตอนครั้งหนึ่งนี่แต่ว่าชุดนี่น่าจะมีสองชุดด้วยครับท่านผู้ชม จะเป็นสองชุดเลยในในกล่องเดียวกัน ครับเห็นว่าเป็นสองชุด แล้วก็มีไอ้นี่เพิ่นนี่หยังนี่คือป้า เพิ่นนี่หยังนี่ป้าหูจักบ่เป็นหางนกยุงเนาะเขาต้องเอาใส่จังใดนี่
เอาเอาจักกันมันลองมาเบิ่งล่ะจักจักกันเบิ่งมันลองใส่เบิ่ง จีเอาจีก็มาก่อนเป็นหยังล่ะ
แม่นบ่
เขาสิได้ฮู้
อ่าลุงลองลองลองแกะเบิ่งลุง นี่ครับของคุณอุบล
เออนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
อุบลโอ้คุณอุไรวันอุไรวันพรหมอุบลนะครับวงเล็บแว่น ครับมาจากกรุงเทพครับผมเพิ่นร่วม บริจาคและอีกท่านหนึ่งครับผมเพราะว่าเพราะมือนี้จะมีมีอยู่สองชุดครับ มีสองชุดอีกชุดหนึ่งจะเป็นรองเท้าเป็นรองเท้าของอากงและรองเท้าของน้องเพชรครับผม อันนี้คุณพินครับผม คุณพินเบ้าลานะครับ แม่นบ่นอร้านอีหยังนอ ซื้อร้านบ่เทื่องกับอ่านบ่ออกครับหูจักว่าคุณพินเบ้าเบ้าลาเนาะ ครับผมอันนี้มาจากภูเก็ตครับผมมาจาก ภาคใต้ มาจากภาคใต้นะครับท่านผู้ชม เห็นบ่ครับ อันนี้จะเป็นรองเท้าครับผมเป็นรองเท้าของอากงและรองเท้าของน้องเพชรนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้นี่เป็นของ เป็นชุดสองชุดครับชุด ชุดของคนจีนชุดอากงล่ะครับผมเป็นชุดอากงแล้วก็มีหางนกยุงมาให้อีกสองชุดครับเป็นคุณอุไรวัน พรหมอุบลครับ
เสียบใส่ใส่ละ
ครับผม ฝากมาให้ปูเจกครับผมหรือว่าอากงสองเก้านี่แหละครับท่านผู้ชม นี่ครับจะเป็นรองเท้า รองเท้าเขาก็จะเก็บไว้อยู่ทั้งด้านนี้เนาะเป็นด้านนี้แหละครับ ตัวนี้จะบอออกจะบอออกจากกล่องหรอกครับจะเก็บไว้ในกล่องนี่แหละครับ เพราะว่าในกล่องมันก็จะบ่สกปรกเนาะ ครับผมจะเอาไว้ทั้งใต้นี่พอดีเลยว่างไว้นี่แล้วก็เอาธูปเอาธูปเอาเทียนไว้ว่างข้างบน แต่พอเที่ยงอาจจะซื้อเป็นอันนี้มาใส่ไว้ยี่ดอกธูปเทียนนี่
สั้นน้อยๆน่ะ
เนาะ
เรียน
เราจะซื้อ
เป็นสั้นน้อยของเขาใส่ข้างทางไว้
ซื้อเป็นกล่องเนาะ นายายเนาะ
เป็นสั้นใส่ของนะว่า
ว่าว่าเป็นกล่องอันนี้เขาเฮ็ดจังไดล่ะลุงฮู้จักบ่
อันใด
นี่ล่ะ
นี่เด้ทางหลังเบิ่งทางหลัง เสียบ
เสียบเลย เสียบ
อ๋อเสียบไว้
เสียบไปในใจกันเพิ่นก็สิเป็นหางนกยูงเนี่ยบ่โต
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมนี่บ่หางนกยูงแบบนี้บ่ที่หลายๆคนเคยบอกว่าอันนี้ นี่มาจากของคุณ อิหยังก็ละฮะ
เลยวัน
คุณพิน
อะไร
โอ้โอ้คุณอุไรวันครับผมคุณอุไรวันนะครับท่านผู้ชมซึ่งมากับ
อ่ะลองเบิ่ง
พร้อมกับชุด ชุดขาวสองชุด ครับโอ้บ่อึดละอากง้
โอ ยย่านได้อัน
อากงบ่อึดชุดใส่แน่นอนล่ะครับ
ย่า ย่านได้เป็นลูกศิษย์ปู่อยู่เด้อนี่สุดขาวนี่ ปู่เอ้ย
สมอันนี้อยู่ดอกครับผมสมหนาหนาวอยู่ดอกครับมีแต่
สมอยู่สมอยู่
เอฟ ซี ร่วมบริจาคมาให้อากง แบบหลายเลยครับ นี่จะเป็นชุด สีขาวแต่ว่าก็สวยนะครับท่านผู้ชมสวย
เบอร์ L
สวยมากๆโอ้สวยสวยสวย สวยครับสวย
ต้องใช้เบอร์ L
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปห่อยให้อากงเพิ่นได้ใส่ครับถ้าเราใส่ถุงยัน
เอาผงก็เอามา
ยันบ่ได้ใส่โอ้อากงก็เอามา
พอดีดอกเพิ่นเพิ่นมาคนละสุดพอดี
นี่ครับ รัตนาพร เอาใส่แบบนี้
โอ้งามตัวละเนาะเอาเสียบไปจังซั่น
เนาะ
เนื้อผ้าดีแม่
โอ้หางนกยุงน่ะบ่
หางโยง
หางนกยุงก็สวย
เออเสื้อผ้าเขาเจ้าก็ซื้อ
เพิ่นให้ใจกันน้อยๆมั้งเอาใส่ใจกันน้อยๆใส่ไว้
เขาบ่ได้ซื้อมาติล่ะ
แม่นอยู่เฮาบ่ได้ซื้อใจกันน้อยๆมา
ไว้ใส่จังซี่ไว้ก่อน มัดทบเลยนะเทื่องแล้วก็จะค่อยเอาอันมาเกาะกันกับอันเล็ก อันนั้น
เนี่ยทุกอย่าง
มาเกาะมาเกาะกับอัน เมื่อก่อนนี่ก็แม่นน้องเพชร
หมุนอ้อมนี่ไปเลย
ชุดน้องเพชรชุด ขาว
ฮะจังซี่บ่
อ่า
จังซี่บ่ ว่าจังซี่ได้เนาะ
จังบ่ตกง่าย
จังสิบ่เป็นตาเหียเนาะโอ้แม่นอีหลี แม่นความสตาร์ดา channel อีหลีพอเที่ยงนี้ขี้หลายแท้เนาะ
แล้วเสื้อชุดใส่บัดนี้
แม่นอยู่ เอาเด้ออากงเอ้ยอากงอา มาเอ้ยมาใส่เด้อนี่เห็นบ่ เอฟ ซี เพิ่นเอามา ให้ละครับนี่ เอามาให้แล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านเอามาให้ คุณอุไรวัน ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ยายบัวเพิ่นก็จะบนขอโชคขอลาภกับอากงเลยครับ บอกดังๆเลยยาย
สามตัวเด้อลูกหลานสิมาถวายหัวหมู ขายผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ถวายหัวหมูหัวเม็ดเป็ดไก่นั่นล่ะ ก็ได้สามโตเข้าสามโตนี่
เพราะว่าจะเป็นหัวหมูว่า
ลูกหลานอือว่าสิเป็น
จะเป็นหมูสามชั้นเนาะเพราะว่าจะเป็นเป็ด
หมูสามชั้นหรือว่าเป็น หัวเม็ดเป็ดไก่
พะโล้หรือว่าไก่จังซี่ล่ะครับจะมาบนบานศาลกล่าว
ผลไม้เก้าอย่างล่ะปู่เอ้ยลูกหลานขอสามโตเด้องวดนี้สาธุขนมนมเนยหมู่นั่นล่ะ
ขนมขนมขนมของหวานของหวานจะมาให้อากงเลยขันหวยอากงเข้างวดนี้
เออ เข้างวดนี้ลูกหลานสิมาถวายเลยนี่ล่ะวันที่สิบเจ็ดนี่ล่ะ
งวดวันที่สิบเจ็ด
สามโตเด้อปู่เด้
มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อสาธุ
นี่ครับยายบัวเพิ่นกระบนนะครับท่านผู้ชม ยายบัวเพิ่นกาจะ บอกบ่เก่งเนาะพอเที่ยงเลยจะเป็นคนบอกครับท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ไม่ตก
เว้าบ่เก่งนั่นไมค์ก็มาค้างไว้ซื่อ
ครับท่านผู้ชมยายบัวเพิ่นก็เป็นคนที่เว้าบ่เก่งอันพอเที่ยงก็จะขอเว้าเองงวดนี้ยายบัวเพิ่นก็บนบานศาลกล่าวกับ
จะบ่ดับ
อากงไว้ ว่าขันแม่นหวยอากงเข้างวดนี้งวดเป็นงวดของวันที่สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ยายบัวก็จะนำเป็นหัวหมูหรือว่าหมูสามชั้นหรือว่าเป็นเป็ดไก่จังซี่ล่ะของข้าวของหวานเอามาให้อากงจะเอามาเลี้ยงอากงเลยคันหวยอากงเขางวดนี้ลูกหลาน จะเอามาเลี้ยงเลยเพราะว่าเป็นจะผลไม้เก้าอย่างจังซี่นะครับดอกไม้ดอกหยังก็จะมาเปลี่ยนให้น้ำส้มน้ำหวานน้ำบักพร้าวมื้อนี้ก็ลืมครับท่านผู้ชมลืม พอเที่ยงเองก็ลืมน้ำบักพร้าวเพราะว่าซื้อมาหลายอย่างครับก็ลืมเนาะ ก็ได้กินมื้อนี้ก็ได้เอาเป็นน้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดงเป็นน้ำเปล่าเอามาไหว้อากงครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ก็มีชาวบ้านที่เพิ่นศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาใน อากงสองเก้าหรือว่าปู่เจ๊กนี่แหละครับเพิ่นก็นำผลไม้ครับผมเป็นผลไม้อาจจะมีบ่หลายอย่างเอามาไหว้อย่างสินะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบางครั้งก็เห็นมี สิ่งของที่ทั้ง ลูกศิษย์ลูกหาของสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาบ่ได้เอามาก็เห็นแปลกๆมากก็มีอยู่ครับเพราะว่ามีคนศรัทธาหลายอยู่ครับเพิ่นก็ได้นำมาไหว้บางเทื่อเพิ่นก็เป็นผลไม้บางครั้งก็เป็นยังมีตุ๊กตามาสร้างนี่สิล่ะครับเอามาไหว้เอามาให้ อยู่ที่ศาลอากงสองเก้าครับ ครับผมท่านผู้ชมภารกิจของมื้อนี้เอาดอกไม้ มาเปลี่ยนให้อากงหรือว่าน้ำน้ำส้มน้ำแดง มาถวายให้นำให้อากงหรือว่าเป็นเสื้อผ้าที่พี่เพิ่นได้ร่วมถวายมามื้อนี้ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม พอเที่ยงก็จะขอตัวกลับแล้วก็จะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ ท่านผู้ชมแฟนช่องที่เขามาติดตามเขามาชมในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel ครับผมให้อยู่ดีไม่แห้ง ให้เจริญรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาครับผมคิดเงินเป็นเงินคิดทองอะไรเป็นทองก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ